ถามพูดคุยกันอีกได้นะ อะไรครับ ปกติเวลาที่ลิศไม่มีงานใช่ไหมครับทำอะไรนะครับ ไม่นะคือ
ทำใจอยู่
ไม่หลายๆคนน่ะชอบคิดว่าตอนนี้ลิศเล่นเกมอยู่นะครับอยากจะบอกไว้ว่าตอนนี้ลิศเลิกเล่นเกมแบบเด็ดขาดแล้วนะครับ อันนี้จริงๆอันนี้จริงๆเพราะว่าก่อนหน้านี้คือรู้ไหมว่าคือตอนลิศออกจากบ้านเดอะสตาร์มาความเป้าหมายแรกที่ลิศตั้งไว้คือพอลิศเก็บเงินได้ลิศจะไปซื้อไอ้เกมกดน่ะไอ้เกมบอยอ่ะเกมบอยลิศอยากเล่นโปเกมอนมากคือลิศชอบไอ้โปเกมอนมีใครเคยเล่นไหมครับถ้าเกิดเด็กๆจะรู้จักอ่ะ
เคยเล่นแต่ไม่เด็กแต่เคยเล่น
เกิดไม่ทันด้วย
เคยเล่นอยู่
เกิดไม่ทันตอนเกมมันจบไปแล้วหรือเปล่า เฮ้ยไม่ใช่ไอ้โปเกมอนที่ว่าจับ monster แล้วสู้กันนะครับจับโปเกมอนแล้วสู้กันนะลิศแบบชอบมากลิศจะตั้งใจจะเล่นมากแล้วเสร็จปุ๊บลิศก็เล่น จริงๆแบบเล่นแบบเวลานั่งรถตู้ก็เล่นเวลาไปไหนก็เล่นแล้วปรากฏว่า มันก็ว่าไงอ่ะแทนที่บนรถตู้เราจะได้พักผ่อนไงเรางานหนักใช่ไหมอ่ะตอนนั้นแบบว่างานทำงานเยอะที่จะได้พักผ่อนแล้วก็มานั่งเล่นเกมอีกก็ปวดตาตาบวมอีกไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนปวดสมองอีกเล่นเกมเครียดกับโปเกมอนว่าตีไม่เข้าอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยก็
เครียดกับโปเกมอน
นั่นเลยครับ ก็เลยตอนนั้นก็เลยเลิกเล่นเกมไปก่อนแล้วเสร็จปุ๊บก็ คราวนี้ก็มาเล่นเกมคอมเกมในคอมพวกเกมออนไลน์อะไรเงี้ยเล่นกับพี่รุธ แบบ ตัวเข้าคู่กันเลยอ่ะแบบคุยกันทุกวันสนุกสนานมากอะไรเงี้ยพี่รุธก็สอนโปรแกรมนู่นโปรแกรมนี่ก็เล่นกันอะไรเงี้ยแต่พอหลัง